เข้ามาโลกออนไลน์แล้วก็จะต้องมาพูดหน้ากล้อง ก็ยังจะไม่คล่อง บางทีพูดไป จำไม่ได้ แต่ไอ้ครั้นจะไปตัดต่อวิดีโอนะคะ ก็ยังไม่มีทักษะอยากจะพูดม้วนเดียวจบเลย แต่ช้าหน่อยนะ จนคนฟังเนี่ยนะคะ รู้สึกว่าลุ้นนะมีลุ้นเราจะพูดอะไรต่อ เพราะฉะนั้นอ้อยจะมาแก้ปัญหาให้คุณค่ะ ด้วยการใช้เสียงดนตรีประกอบ แต่ว่ามันใช้ยังไงล่ะ ไปลองดูกับคลิปนี้นะคะ แล้วก็ลองไปประยุกต์ใช้ดูจ้า ไป
วิธีการเปลี่ยนคำดูถูกให้เป็นแรงผลักดัน คลิปนี้มีคำตอบ มีใครในที่นี้บ้างครับที่เคยโดนดูถูก แล้วคุณรับมือกับมันยังไง คุณตัดสินใจยอมแพ้ หรือว่าคุณจะสู้ต่อ มีสุภาษิตจีนกล่าวไว้ว่า ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน หมายถึงการลงมือทำ จนเกิดผลลัพธ์และเอาผลลัพธ์มาให้เขาดู
จากคลิปนี้นะคะ เราจะเห็นได้เลยว่าคนที่พูดเนี่ยนะคะ จะมีช่องว่างระหว่างการพูด คือการพูดจะออกแนวที่ยังไม่ต่อเนื่องกันสักเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ บางคนเนี่ยก็เก่งในเรื่องของ ทำงานเบื้องหลัง แล้วก็มาทำงานเบื้องหน้า ก็รู้สึกว่าแหมมันก็ยังไม่คุ้นไม่ชินนะคะ เอาใจช่วยทุกคนเลย แต่ว่าในเบื้องต้นเราจะมีวิธีการแก้ไขยังไงเอาวิธีนี้ง่ายๆค่ะ ก็คือใส่ดนตรีประกอบเข้าไปนะคะ แต่ว่าตัวอย่างแรกเนี่ย เดี๋ยวอ้อยลองให้คุณใส่ดนตรีประกอบเป็นจังหวะแบบช้าๆก่อน แล้วลองดูนะคะว่าการที่เราได้ดูคลิป จากที่มีการใส่ดนตรีประกอบไปแล้วเนี่ย มันจะดีกว่าการที่เราไม่ได้ใส่ดนตรีประกอบหรือเปล่า ไปลองดูค่ะ
วิธีการเปลี่ยนคำดูถูกให้เป็นแรงผลักดัน คลิปนี้มีคำตอบ มีใครในที่นี้บ้างครับที่เคยโดนดูถูก แล้วคุณรับมือกับมันยังไง คุณตัดสินใจยอมแพ้ หรือว่าคุณจะสู้ต่อ มีสุภาษิตจีนกล่าวไว้ว่า ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน หมายถึงการลงมือทำ จนเกิดผลลัพธ์และเอาผลลัพธ์มาให้เขาดู
เป็นไงบ้างคะ หลังจากที่มีการใส่ดนตรีประกอบเข้าไป1เพลง แล้วก็เป็นจังหวะช้าๆ แต่ทีนี้ลองดูนะคะว่าถ้าจังหวะเนี่ยมัน กระฉับกระเฉงขึ้นมาอีกนิดนึง เราจะรู้สึกแบบไหน ไปดู
วิธีการเปลี่ยนคำดูถูกให้เป็นแรงผลักดัน คลิปนี้มีคำตอบ มีใครในที่นี้บ้างครับที่เคยโดนดูถูก แล้วคุณรับมือกับมันยังไง คุณตัดสินใจยอมแพ้หรือว่าคุณจะสู้ต่อ มีสุภาษิตจีนกล่าวไว้ว่า ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน หมายถึงการลงมือทำ จนเกิดผลลัพธ์และเอาผลลัพธ์มาให้เขาดู
จากเสียงประกอบที่เป็นดนตรีประกอบทั้งสองแบบเนี่ยนะคะมันให้อารมณ์ในความที่แตกต่างกัน จังหวะแรกเนี่ย คือมันจะเป็นช้าๆ พอเราไปผสมผสานเราก็จะรู้สึกว่า พลังของเรามันก็จะช้าไปด้วย แต่ถ้าเป็นจังหวะที่เพิ่มขึ้นมาอีกเนี่ย ทำให้เรารู้สึกว่า พลังของเราอ่ะมันถูกกระตุ้น มันถูก ขับออกมามากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่อ้อยกำลังที่จะให้เป็นจุดสังเกตนะคะว่าเวลาที่เราจะใส่ดนตรีประกอบนะคะ จะช้าหรือจะเร็วเนี่ย มันควรที่จะเสริมในสิ่งที่เราเนี่ย มีเสียงหลักของเราอยู่ก่อนหน้านั้น ถ้าเราคิดว่าเนื้อหาที่เราใส่ลงไปเป็นความจริงจังหนักแน่น เกินไป ก็น่าที่จะใส่เสียงประกอบที่ ลดลงมานิดนึงดูนะคะ รู้สึกว่ามันไม่เครียดเกินไป แต่ถ้าเราเนี่ยอยู่ใน อารมณ์ แล้วก็ energy พลังที่เรา ไม่ได้ปล่อยออกไปเต็มที่ อันนั้นเราก็ให้มีจังหวะที่เพิ่มขึ้นนะคะ เพื่อที่ว่า มันจะได้ช่วยกระตุ้นสิ่งที่เราพูด ส่งไปถึงคนที่กำลังดูคลิปของเราอยู่ ได้มีส่วนร่วมกับเรามากขึ้นนั่นเอง โอเค วันนี้นะคะ ก็ฝากไว้แค่นี้ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ บ๊ายบาย